คิดพ่อเด้ สงกรานต์ครั้งที่แล้ว ตอนกราบองค์พ่อใส คนกะไหลขอพร นั่งลงบัดทรง น้ำ ยามที่อธิษฐานตั้งสงสารชายคนหนึ่ง คนที่ฉันเว่าถึง เขาจุดธูปอยู่ไกลๆสองสิให้กะทอกัน รักของข้าสะบัน นางมาตาลอย สายตาเป็นง่อยง่อยนางบางคน เทียนเกิน นี่นอคนเรา เมื่อยามใจเหงาวางอะไรไม่ได้ มีรักก็ยังนอนแอบอายเอาทำลายหัวใจแหลกราย เราก็คนที่เหงา อยากทักทายเขาถามถึงเรือนถึงบ้านใจลอยลอยบอกถึงความสมสารสงสารคนที่เหงา เหมือนกัน เขาคนนั้นคนนั้นตัวทางสีสันสีหน้าเงาเงาแล้วแต่หน้าเศร้าเศร้าสีหน้าบ่เบยเคยหักแล้วเสียอักเสียห่วงดวงไอ้ดวงพี่หมอสักวันได้พบเขาคนนั้นเก็บไปฝันเก็บไปนอนใจสะอาดใจสะอาดไปนอนสงสารที่อยากพอนานี้นานี้สงการปีข้างหน้าเสียนเจ้าบ่นอ ใจท้ออาวรณ์นอนเป็นทุกข์ ไม่เป็นสุขเลยนอพอผิดหวัง อยากเห็นเด้อยากเห็นหน้ากันจังจังอยากจะนั่งคุยด้วยช่วยปลอบใจ ขอเป็นแรงใจให้คนเศร้าถ้าเลิกเหงาคงดีขึ้นเป็นไหนไหน อยากรู้นักหญิงคนนั้นเป็นใคร ช่างหักใจให้เขาเศร้า ระทม ย้ำขมจะไม่ขมเอาหายขมไหลจนหน้าบัดลอที่ตอนได้น้อยเห็นเจ้านางทอไป นอเพิ่นกระทำหอดย่ำคำกะสินอนเดียวได้เดือนง่ายๆจิตใจสะบันสงสารเด้ผู้ชายคนนั้นจนเก็บไปฝันนะ อยากเห็น เจ้า
ประสบโศกทุกทาน ผู้คิดอ่านทั้งกุศล ผลบุญหนุนนำทำเพียรเสถียรตัง หันมาฟังจอมเจ้าราชาทรงเดชเขตนครแห่งนี้ มีข้าเป็นผู้ครอง มเหสีนาฏน้อง เยี่ยมทานองค์กษัตริย์ฝากแต่เนานำนาง กระสวงใจ หายหอน
ขออวยพรประชาทานจงเบิกบานสำลานลืน ทุกเศร้าอำวันคืน อย่าได้ตกต่ำต่อยให้เย็นล้วนสุมเลิง อ๋อเฉลยเอ่ยอ้างนางนาฏองค์กษัตริย์ เป็นลานี้เทียมทัดทานเทิดไอเท้า สมเภาเพียงต้นเจ้าจอมนางผู้สูงทรง ประดุจดังพญาองค์ส้มดำลงเป็นมิ่งบานสถานี ที่เจริญ เกิดว่าสุขอยู่สร้างบ่พ่อยดังทางจลี บ่ทำผิดประเพณี สิ่งดีมีไว้
ศรีวิไลนางน้อยพระธิดาองค์พระบา วิชุดานาฏลาแพงลานมิงนคร บ่ท่านมีคู่สอนนอนเดียวเปียวกะสัน ตกเป็นวันเฮหนจนพระไทยใจ น้อย แนวโตเป็นกษัตริย์นี้เป็นนาลีบอกควร ว่า มันถูกใหญ่เหลือประมาคันสิปากกาเว้าคำทานต่อผู้ใด วิชุดานาไทย จึงได้นั่งมองเมิน เหงาเหลือเกินตัวฉันได้นั่งเหงาเมาบา ไผสิมาเป็นสู่ นอนน้ำเป็นคู่ ขอเฉลยยอดสู่ โตอายผู้สเน่ห์ นี่นา
กิตติราชองค์เอกไทยเนาแทนปัจจทร ของนครโกสีแต่โดนมานานแล้ว ยังมีโสมสารหน่อยโสภาเทียบพที มเหสีแห่งขาเฮียงข้างตั้งแต่นาน
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
ความสุขจงมีแก่พวกเจ้าเถิดดีน้องเอ้ย นี่นะพัฒนาเอ้ย
เพคะเสด็จพี่
ณตอนนี้นะพี่รู้สึกกุ้มอกกุ้มใจเสียเหลือเกินบ้านเมืองของเฮาน่ะมีตั้งแต่ลูกผู้หญิงต่อไปภายภาคหน้าต้องมีคนสืบราชบัลลังก์ต่อจากพวกเฮา พี่เลยมีความคิดว่าอยากให้วิชุดานั้นออกไปบูชาเทพเจ้าประจำบ้านประจำเมืองของพวกเขาเพื่อจะให้มีชายที่มีความเก่งกาจสามารถ สมกับลูกของเขานำมาสืบราชบัลลังก์ต่อจากพวกเขาพระละนามีความคิดเห็นว่าจังใดกันนี่น้อง
ถ้าเสด็จพี่ว่าเช่นนั้นแล้วก็ หม่อมฉันก็เห็นดีน้ำเพคะเสด็จพี่ว่าจังใดละท่านคุณขจร
ขอเดชะพายาบพ้นเกล้า องค์หญิงนั่นเป็นผู้มีบุญญาธิการมากสมควรที่จะได้ผู้เก่งกล้าสามารถมาเป็นพระสวามี แต่พระองค์จะทรงมองข้ามพวกหม่อมฉันไปทำไมล่ะพะยะค่ะ
แม่นละพะยะค่ะ
หยุด คุณกระจร เจ้าเป็นไผองค์หญิงจังเร่าเนี่ยเป็นไผฮะ เจ้าคิดดิว่าเฮ้าเนี่ยเสียวเจ้าเป็นผัว
ใส่เกาะองค์หญิง
แม่น้อง
<laughs> หม่อมฉันลืมไปแค่เด็ดแม่
โอ้ยตายแล้ว เสด็จพี่เพคะหม่อมฉันเห็นด้วยกับคุณขจรนะเพคะเสด็จพี่ การที่ให้ลูกสาวของเฮานะมีคู่ครองนั้นว่าต้องไปเพิงเทวดาฟ้าดินอีหยังดอกเพคะคุณขจรนั่นน่ะเป็นคนที่เหมาะสมกับลูกสาวของเฮาที่สุดแล้วเพคะเสด็จพี
นี่พระนาเอ้ยตามราชประเพณีของบ้านเมืองเขาต้องให้เทพเจ้าเราเทวดาเป็นคนตัดสินหากขุนขจรเขาเป็นคนมีความสามารถและมีบุญญาธิการจริงแล้วก็ตำแหน่งราชบุตรเขยคงจะว่าหนีม่มจากเขาไปได้ดอก
่
เอาจังสี่สพิวานี่น้องเอ้ย
เอาจังไหนเพคะ
มื่อนี้ให้พวกเจ้านั้นไปเตรียมสนมนางในพระวิชุดานั้น ออกไปเตรียมบูชาเทพเจ้าขุนขจรเอ้ย พวกเจ้าทั้งหมดหันไปดูแลองค์หญิงเด้อ ห้ามให้องค์หญิงได้รับอันตรายแม้แต่นิดเดียว หากองค์หญิงได้รับอันตรายพวกเจ้าคอกหลุดออกจากบาเชียวนะ
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
ไปเพราะฉะนั้นพวกเจ้าจงไปทำตามที่พ่อสั่งเถอะ
ถ้าเสด็จพี่ว่าเช่นนั้นแล้วก็หม่อมฉันก็เห็นดีน้ำเพคะไปลูกลาวิชุดาไปแต่งตัวแล้วลูก
เพคะเสด็จแม่
เตรียมทะเดินทางเถอะนี่ลูก
วิชุดานาคน้อยสิออกดมชมป่า
โอ้ย พี่แม่
พี่
ม่อมฉันก็ลืมข้าวอีกแล้วเพคะเด็ดแม่
แม่นะ
ล่ำขึ้นกับว่าฟังขี้ฟังแค้นเนาะ ไปลูกลาไป
สมพางนาวิชุดายอดสง่า ก้มกราบทานพระบิดาทั้งมารดามิ่งตนต้นแก้วแก่นใจ ก่อนสิไปจากห้องหอราชวิมานสูง มุ่งไปในมณฑลเขตเทวดาดาว ตกวางข้าวลงห้องเสียงดนตรีขับเส ละนาดพินผาดของละโงมตั้งแต่งเสียง พระนางเปียงปินยายลงลวงปางลวง ปวงหมู่เขาเสนา เห็นแต่น้ำน้อย
หนุ่มหมอลำชอกช้ำละกำจิต ได้นั่งคิดถึงสาวเจ้าเสน่หา เดือน12พี่ต้องนองน้ำตาเจ้าไปไม่ลาไม่อาวรเพื่อนคนอื่นเขานั้นมีแฟนเกี่ยวพี่คนเดียวนั่งเหงาและเศร้ามองเขารังเกียจหมอลำไม่มามองมีชายใหม่หมายปองจึงมองเมินไกลกันเยินกันเยินสาวนางเหมือนลืมพี่วาสนาสำนี สำนีจึงนอนให้ใส่หมอน นั่งสะท้อนนอนนั่งบ่เป็นสุขแสนอาวรณ์ทนทุกข์ได้นั่งเงา เมาบาง หนุ่มหมอลำชอกช้ำละกำเจียด ได้นางคิดถึงสาวเจ้าเสน่หา เดือน12พี่ต้องนองน้ำตาเจ้าไปไม่ลาไม่อาวรเพื่อนคนอื่นเขานั้นมีแฟนเดียวพี่คนเดียวนอนเหงาและเศร้ามองเขารังเกียจหมอลำไม่มามองมีชายหมายหมายปองจึงมองเมื่อใกล้กันเยินกันเยินสาวนางเหมือนลืมเพียวาสนาสำนี สำนีในนอนให้ใส่หมอนจิตสะท้อน สะท้อนนอนนางบ่เป็นสุขแสนอาวรณ์ทนทุกข์ได้นางเงา เมาบา
นี่ละเนาะเพิ่นว่า ชาติก่อนท่านเสบพาเผินค่ำแสนคา ให้แก่สงฆ์เจ้าเฮาได้หอกาย เกิดชาตินี้ได้มาเกิดตระกูลสูงเป็นผู้ดีมียศ ลูกพญาเมืองบาน นางขั้นลาวิชุดายอดสง่า อายุไว้15ไฟตัณหาห่อนเฮง ภาวนาบ่ได้ศีลแก้วก็เราหลง คือจังนกอยู่ตุ่มเหงางวมทนทุกข์ ถึงสิง่อยค่อนค่ำบ่หอนคือปลายไม้ มือนี้ตัดสินใจไว้เฝ้าสิไปเทวาไลไปบนบานศาลกล่าวซะแล้ว บัดนี้เซิ้นพ่อแม่หมู่เจ้า หันเข้ามาพบพ่อจานจำ ดอกยูดอม พ่อจานจำผู้รักษาเทวาไลพี่น้อง นะโม นั่นคือความนอบน้อมถวายยอดโพธิญาณ ไหว้กิริสถานแห่งพุทโธธรรมแก้ว ดูว่าแววแววเหลี่ยมองค์พระธาตุขามใหญ่น้อมหัวใจใส่เก่าทวินว่าอยู่สู่ยาม บ่ได้เกิดล่วงขามดูหมิ่นของธรรม คอยนำมาโปกแห่งหลานไพ่เบือง เมียงเมียงเหลี่ยมเมียงเมียงเหลี่ยมมานี่โชใส่ซองพ่อปันทองรอแล้วดวงแก้วแก่นธรรมสูงเลิศลำพระธาตุใหญ่เมืองขามคนไหลหลำมานบนอบคุณไก่แก้วบุญหลายแล้วแถวเฮากลมกราบใครอยากเห็นทราบแจ้งที่ขอเว้าสู่ฟัง เมื่อครั้งพระธาตุพนมก่อสร้าง เมื่อครั้งพระธาตุพนมก่อสร้างทุกที่ทุกทางทุกนครร่วมใจ อยากสร้างพระธาตุพนมสดใสทุกนครร่วมใจหลั่งไหลรีบมา องค์พญาหลังเขียวภูวนาถพร้อมเสนาอามาตย์ละไกลจากธารา อีกองค์พระอรหันต์นั่นนะเก้าพระองค์ก็มาจากโมรีนครตอนนั้นเด้อตอนนั้นเด้อเพื่อนกะพากันย้ายกันใหญ่กายสถานกลุ่มพวงชนังข้านทาเจ้าสถิตนายด่วนมาพร้อมไฟฟ้าไปสู่โคตบุญพ่อไปถึงนครธาตุพนมเลยแล้วสำเร็จแล้วสถาปนาพร้อมคำพญาทำบ่ได้เสียใจแท้เท้าเมือง พร้อมเพียงพากันละกลับบ้านเก่า พร้อมเพียงพากันละกลับบ้านเก่าองค์พญาลังเขียวเท้าพานิกรกลับมา เมื่อถึงดงขามไผ่นั่นนะจึงพักผ่อนกายาในดงพงไพร เห็นต่อขามตายแล้วตนหนึ่งเมื่อพญามาถึงเอาพระธาตุวางบน ทุกคนละพากันหลับไหลเมื่อราตรีผ่านไปละแปลกใจผู้บาน เมื่อต่อขามตายแล้วกลับเกิดนับว่าแสนประเสริฐละต่อขามเกิดไป ผัวในดีใจล้นเหลือจึงพร้อมกับลูกเมียทางพระธาตุทั้งวงจำนงสร้างจำนงสร้างพระธาตุขามความใสพระอังคารธาตุไทยสถิตไปอยู่ในพร้อมพำด้วยสรรพสิ่งเงินทองอันทั้งของมีคุณราคาแพงพันล้านผ่านน้ำเอิญพระธาตุขามน้ำเก่าผ่านน้ำเอิญพระธาตุขามน้ำเก่าองค์พระธาตุขามแก่นเข้าเสด็จไปแต่นานทุกสุดานย่ำกาบบูซาล้านขวันทายกละบ่มีวันเวท ผมนี่คือเท่าจำรักษาอยู่เทวาไล ไปไปไปมามากับผักเศร้าในนี่ มีเงินตาหลายลอยย้อนคนมาบ่นว่า จังไหนแม่ป้าบ่มาบ่ ให้เป่ามา ในวันนี้ ของดีอยู่พี่มาเด้อพี่น้องนี่คือพ่อไงจำจานเป็นผู้รักษาเทวาไลแห่งเมืองแห่งนี้มานานหลายปี แต่ละมือแต่ละเว้นมีคนมาบ่นว่าสิลูกเสียเมียหายมาเมดมาโฮมอยู่นี่บ้ามือนี่คือจ้องสีมิดแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันดีดีแต่ว่าเป็นจะไดล่ะฝันว่ามีแห้งอยู่เมดคืนแล้วรถว่า สิรักษาความสะอาดแถวเทวาไลตามหน้าที่เจ้าของสะก่อนหน้าหามีคนมามือนี่นอก ว่ามือนี่เด้ไปได้แค่มือ <laughs> ไฟอยู่นี่ไฟอยู่นี่ มีคนมาบ่มันนี่แม่
ความดีใจเหลือล้น สุขกมลเกษมซื่น ความตั้งใจหลายวันคืน หาโอกาสได้พบพ่อรอวันนี้ตั้งแต่นาน วิชุดาแก้วคาลาน งามป่านว่านั่งสวรรค์ อยากสัมพันธ์ทำให้มิตรพิชิตนางเข้ามาสอน มาสะอ่อนตอนในมุงประคองนางเข้าในบอน คิดมาแล้วแสนสะอ่อน มีเข็มป้อนมาอยู่ไกล พ่อป่านใด สู่สวรรค์ โอ้ย ในยามนี้ เอ๊ะคุณกระจัด
ว่าจังไหนเว้ยคุณกระจร
ตอนนี้เราก็มาถึงเทวาลัยแล้ว แต่ว่า มันเข้าทางไหนเหรอ
กะสิบ่เข้าทางพี่บ่
เอ้า เฮาว่าเฮามาถึงก่อนองค์หญิงจังไหนองค์หญิงมาหอดก่อนเฮาวะ
เฮาก็คิดว่าไงเว้ย
ขันสั่นเอาจังสี่เด้อ
เอาจังไหนวะ
ขันไปเบื้องต้นทางไว้เอาดาบเข้าไปไว้ เบื้องไว้ดีๆเด้อเบื้องบ่ดีข้อขาดเลยนะ เดี๋ยว
เฮาเบื้องต้นทางให้เว้ย
เข้าไปกอดองค์หญิง
เต็มที่เลยเว้ย
เบื้องดีโอเคโอเค อาย องค์หญิง เป็นโอกาสดีละ เดี๋ยวหม่อมฉันจะขอไปกอดองค์หญิงมึงกันนะ จึ๊ด จึ๊ด จึ๊ดจึ๊ด โอ้ว้าว มาบั่นถ่ายดีแท้เนาะ องค์หญิงจ้ะ องค์หญิง
ว้า
โอ้ยมากอดอันนี้ละโอ้ยฉันขอ
ผู้ใดเป็นยา โอ้ โอ้ เอาวางเอากันวางโอ้
เฮ้ย
หามเอ้ย
เฮ้ย โอ้ยพ่อใหญ่เจ้ามาเห็นหยังอยู่นี่
มาแต่ใส่มึงนี่ เอา สิบ่อยขอยอยู่ดีสิขอยไปอยู่ใส
มึงคือบ่เบิ่งกูดีๆวะ
นี่เลยคือ
เบิ่งบ่ทันเว้ย
นี่คือพ่อใหญ่จำจานเป็นผู้รักษาเทวาลัยแห่งเมืองนี้นี่บ่ได้ไปใส่จักเทีย
พ่อใหญ่จำจาน
ว่าแต่ผู้เจ้าเป็น้ไผเลยนี่หือ
โอ ย สวัสดีครับพ่อตาจำ
สวัสดีครับพ่อเฒ่าจำ
เอาไปหันละ แม่นไผละนี่เธอ
แล้วน่ะโอ้ยอย่ามาเธอเด้อ
กระเธอละเนาะเธอมากวาดหลังฉันละเนาะ
โอ้ยเนาะ
<laughs> ไผละเนี่ย
แล้วน่ะคือคุณกระจร
ส่วนเฮาอ่ะคุณกระจัด
แมน
โอ้
มาแต่ในเวียงในวังบุญละ
ขุนจรจัด
โอ้ย เอิ้นทีละเทียสิ
อะไรนะ
เอิ้นทีละเทีย
เอิ้นทีละเทีย
แม่นแล้ว
ห่วยโอ้ยมันปวดหัวแขวโพดเอิ้นจอดจัดให้กันละโลด
โอ้ยขุนกระจรขุนกระจัด
ไปยังมายังล่ะ พากันไปยังมายังสิมาดูหม้อดูดวงตี
คือมือนี่นะเราบ่ได้มาดูดวงดูหมอดอก
มายัง
องค์หญิงอ่ะเพิ่นจะมาบนบ้านศาลกล่าวขอพรจากองค์เทพเทวดา
โอ
ให้องค์หญิงเพิ่นมีคู่ครอง
้
ถ้าองค์หญิงเพิ่นมานี่ให้พ่อตาจำบอกว่า ผมเป็นเนื้อคู่องค์หญิงเด้อ
ให้ว่าคุณกระจรเป็นเนื้อคู่ของหญิง
แม่นแล้วครับ บอกว่าผมนี่เป็นเนื้อคู่องค์หญิง
เสียใจ
เอา
ตั้งแต่รักษาเทวาลัยมานี้ว่าแม่นได้น้อยปีซื้อเสียงเรียกน้ำนี่ดังกระจรไปไกลการดูหมอดูดวงนี่คิ้วเป็นตะนายเสียให้เว้าจะสั่นเว้าว่าได้เป็นเด็ดขาดเสียชื่อเสียงเศร้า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 กระเจียตัวคนหนีหนีหนีกว่าจะทำความสะอาด
เอาจังใดดีวะ เอาคุณกระจัด จัดการนี่นั่น
ไปพากันเนี่ย
จัดการเลยบ่
มาให้กูตัวคนไปนี่เมีย
จัดการเหรอดิ
พอทอจ้ำ
ครับ ไม่ยังมาไป โทษโทษ
พ่อใหญ่
เอ
พอทอจ้ำ
อ
เอาจังซี่
มา
ผมสิเขียนเช็คให้5,000 บาทเด้อ
เอา
เช็ค5,000
แม่นแล้ว
โอ้
เช็ค5,000 บาทนี่ให้พ่อทอจ้ำว่าคุณกระจรน่ะเป็นเนื้อคู่ขององค์หญิงสำเด้ เอาตามนี้เด้อ
เช็ค5,000ในตัวว่าคุณกระจอดเป็นเนื้อคู่ขององค์หญิงวชิดาวิชุดา
แม่นแล้วพ่อทอจ้ำ
ห่วย เช็คปฏิ
แม่นแล้ว
เมมึงคันได้เช็คละบัดนี้พ่อไปเบิกเงินไทยบัตร
เจ้าหูจักว่าเช็ค เอ้า เจ้าบ่ฮู้อีหลีบ่กะเบิกอยู่อนามัยนั่นเด้พ่อ เดี๋ยวจังหน่อยผมสิเขียนเช็คให้เด้อพ่อเด้อ
เอาเช็คไปเบิกอยู่แล้วนะไหม
แม่นแล้วครับตามนั้นเด้อพ่อเด้อ
แม่นบ่ ว่าปัญญาความดันเด้นี่แม่
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
ได้คันวางสั่นแต่ว่าองค์หญิงสิมาย่ำไหนล่ะเท้า
จักหน่อยก็มาแล้วละ
จักน้อยกลับมา
แม่นแล้วครับอย่าลืมเด้อเช็ค
บ่มีปัญหาว่าแต่ได้พ่อ 5,000 มาซื้อเสียงก็ไปเห็นจักวันบ่
เรียบร้อยแล้วเว้ยคุณกระจรเป็นจังไดวะ
เรียบร้อยดีแมันบ่
อยากจักเม็ด
เรียบร้อย
บ่มาย่ำไหนน้อองค์หญิงมาไงบ่เนาะ
องค์หญิงวิชุดาเสด็จค่ะ
พ่อเฒ่าจำพ่อเฒ่าจำองค์หญิงมาเร็วองค์หญิงมาเร็ว
มาเร็วๆหลาเร็วๆ
ฮะ
อย่าลืมเด้อ
เร็วๆ
องค์หญิงมาแล้ว
แม่นครับ
มึงก่อน 5,000
เร็วๆป๊าดดอกไม้แม่องค์หญิง
พันเด้อ5,000เด้อ
5,000 5,000
โอเคโอเค
ดอกไม้แต่
แน่นอน
ให้สำเร็จเด้อ
งามๆ